กันบ่ <laughs> เออ เงียบๆมานี่เนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีเอ้ยอันอันน้องน่ะ
บ่าว
มันแดนมันอยู่ไส <coughs> ที่ว่า อันที่ว่าที่ว่าดินเจ้าจ้าจ้า เมื่อยพี่น้องเลยเนาะ เว้าหลายก็เมื่อย <laughs> คือเป็นเงาๆแต่เป็นนี่ไหน
โมงสองโมง
อืมอืม เอาพี่น้องเลยเนาะ หยุดบ่สร้างมานี่
หยุดก่อน
อืมพักผ่อน
สร้างสองคนนี้คืนนี้ลงโต้ กินเมาเกิน
อืมอย่าเพิ่นล็อกเนาะ
โดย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 
อ่าๆพี่น้องเลย อ่ะทักทายกับสบายดีเด้อชายเด้อ
สบาย
มาหาหาน้องเดิมเนาะ ไปเวียกต่อว่าวันนี้นะ
แม่น
อืม อ่าเด้อพี่น้องกันเนาะ สร้างเพิ่นหยุดว่าซั่นพี่น้องกันเนาะ ปะ เงินซ่านน้องเดิมพี่น้องกันเนาะช่วง สวยๆแน่ จักหน่อยพี่น้องกันเนาะ เอ่อน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ เอาก่อนอื่นก็ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่สุขคนพี่น้องกันเนาะทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้ก็ เงินซ่านน้องเพิ่นก็ เป็นรูปเป็นร่าง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องเพิ่น อ่าจ้ะ เอานี่แหละพี่น้อง คือเป็นแบบว่า เงียบๆงอยๆเงาๆเนี่ยจังหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ เออ ไผก็เอาสุกขี้ดินนี่ไปเลยเนาะ มาสิมาซอยสุกอยู่กันเลยไปจังใดล่ะ หึ ใช่ ใช่ ติดมาดีกันบ่ <laughs> เออ เงียบๆมานี่เนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
บ่าวยาวสบายดี
สบายดีน้าสาว
ผู้ใหญ่ใจบุญสบายดี เอฟซี
สบายด
นะบ่าวยาว
ี โดยโดย สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังกันนะ เก็บพื้นที่บ่
เก็บไม้
อืมผ่าตังอันนี้ได้สาของไผนี่
ฮะ
ผ้าบัดของผ้าบัดไผนี่
ของ สร้าง
ให้สร้าง ระวังของเพิ่นขาดเด้อ <laughs> เงิน แพบัดเพิ่นขาดพี่น้องกันเนาะเออ เก็บกวาดเนาะโอ้ยังอยู่บ่มีหยังไม่กินบ่ ไฟกุ้มๆอยู่นี่พี่น้องกันเนาะ
บ่มีนะ
เบิด บ่มีหยังแล้วมื้อนี้
โดย
เบิดเนาะ
โดย
เออ ระวังเด้อนี่ ย่างไปย่างมาแล้วเปาะแล้วนี่ <laughs> อากาศดีเนาะ มาเฮือนซานเจ้าเนาะ มาเมื่อใดฝนบ่ตกเนาะ ไปมาเมื่อใดก็ฝนตกเนาะ
โดย
มื้อนี้ยังอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่รอดดอกไอ้บ่า ยันช่วงแรงๆพุ่นแหละคิดว่าเนาะเอา อืม กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวกินน้ำแล้ว
ได้ยังกิน
มี มีกับ ปลาปัง
นี่กระปากระป๋องคือเก่า
โดย
นั่นเบิดแล้วเนาะ
โดยแล้วก็
<laughs> พอกินอยู่บ่
ผักโสพอกิน
กับข้าวเมื่อคืนนี่นะ
พอกินอยู่
พออยู่เนาะพี่น้องเอ้ยคนมาประมาณจักคนเมื่อคืนนี่ฮอดบ่
โดย หลายคน
หลายคนอยู่เนาะอ
โดยื
ม จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกบัดนี้ว่า ทั้งสร้างเพิ่นหยุดก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะพักผ่อนก่อน
โดย
ผู้มีเวียกก็ไปเวียกก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นเพิ่นสิมาเริ่มงานต่อเนาะ ถือเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสี่มื้อขึ้นเป็นรูปเป็นร่างโครงร่างเลยก็ถือว่าไวเติบเลยพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็เนาะ ถือว่าเฮ็ดงานรวดเร็วทันใจอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็อีกบ่กี่มื้อทาง บ่าวยาวก็สิได้กลับเมือบ้านเมือซองก่อนพี่น้องเอ้ยประมาณวันที่ สิบแปดก็สิบแปดก็สิเป็นวันจันทร์มื้อฮื้อเนาะกลับเมือมื้อฮื้อ เป็นช่วงแลงๆเนาะแต่ว่า ก็สิแวะเข้ามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นอยู่ดอกก่อนสิเมื่อกะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ เห็นเมื่อวานนี้เพิ่นจ่ายค่าสร้างไปบ่ สี่ล้านแล้วบ่
โดย
อืม จ่ายค่าสร้างได้แล้วสี่ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับ เขตเฮือนซันน้องเดิม ฝนบ่ได้ตกบ่เมื่อคืนนี่
บ่
โอ้ ใครอยู่ฝนบ่ตกบ่รินเนาะ นอนจักโมงจ้ะ เลิกไวอยู่บ่เมื่อคืนนี่
น้องเดิมนอน สิบสองโมง
อืม แขกเพิ่นนั่งเว้านั่งหยังกันเนาะ
โดย
นั่งลมนั่งแอวกันพี่น้องเอ้ย เอ้ บ่มีหยังพี่น้องก็เงียบๆงอยๆเงาๆถ้าว่าบ่มีสร้างเพิ่นก็เนาะ
โดย
เงียบๆพี่น้องเอ้ยสร้าง ล้างถ้วยล้างบวงเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วเนาะ
โดยแล้ว
อืมไผมาล้างถ้วยล้างบวงซอย
ล้างผู้เดียว
ล้างผู้เดียว
โดย
<laughs> บ่ได้หลายปานใดล่ะว่าเนาะ
โดย
เออ ใครหลอกล้างถ้วยล้างชามกะน้ำในบ้านเจ้ามันสะดวกสบายอยู่เนาะ
โดย
บ้านอ้ายยังบ่ได้สะดวกสบายส่ำบ้านเจ้าได้เรื่อง น้ำเรื่องในพี่น้องเอ้ยเนาะเออ บ้านเจ้าเปิดจวดขี้รถพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้นี่เพิ่นปลูกบ่นี่คือมันมาแตกเองนี่
แตกเอง
เพราะว่าไปเห็นเห็นหลายหม่องเลยนะ ผักผักผักหอมนี่ ว่าเจ้าบ่ได้กินบ่
กินแต่
กิน
มีลายละอยู่หัว
อืม เห็นเพิ่นปลูกมั่วไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปจนเหยียบทิ่ม <laughs> เออจะจะ ไผอันสุกดินนี่ไปกินนี่ บ่าวนุ่งบ่
โดย
ดินก้อนใหญ่ๆนะ
บ่าวอนงแล้วก็ น้าบ่าวอนงแล้วก็
น่ะบ่าวนุ่ง
แล้วก็น้าบ่าวลีและน้องชาย
น่ะบ่าวดี อืมอืม แต่กี้มันเป็น อันนั้นบ่น้องอันนี้ มันเป็นอันว่าห่มกล้วยบ่ตะกี้นะ
โดย
เออ พอเห็นตอกล้วยนะพี่น้องเนาะ เออๆตอกล้วยนะกล้วยเหล่บ่ กล้วยหยัง ก็กล้วยหยัง
บ่ฮู้ภาษาลาว เขาเอิ้นกว่าอิหยัง
เอ้ากล้วยมันเป็นเหล่ๆนะแม่นบ่
โดย
อืม มีแต่บ่ฮู้ภาษาลาวพี่น้องเอ้ยเออ ฮู้แต่ภาษาเจ้าจะเล็บแหล้วเนาะ
โดย
ผู้บ่าวมาหาแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังพอถึงโศกถึงเสาแล้วผู้บ่าวมาหา <laughs> เออเพิ่นไปหาเบิ่ง งานใหม่ว่าซั่นพี่น้องเนาะทางบ่าวเจ็บ มื้อนี้เอ่อบ่ได้พ้อกันปานใดเนาะ ยันมื้ออื่นเพิ่นได้จั่งสิพ้อกันมื้อนี้ยันเพิ่นแยกทางไป เอ่อเบิ่งการเบิ่งงานนิดนึงเนาะ เงียบงอยๆเงาๆพี่น้องเลย มีแต่ว่า น้องเก็บเศษไม้ไว้บ่กินนี่
โดย
เก็บไว้แล้วนะเนาะเบิดแล้วบ่
ยัง
เก็บเก็บซะ พูดเลย ยังบ่พู เศษไม้ เก็บไว้จุไฟก็ดีเนาะ
โดย
เออ เศษไม้เศษตอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาเฮ็ดพื้นได้เนาะ
โดย
พื้นบ่นี่น้อง
โดย
ป๊อ ปีใดเพิ่นจะได้ใช้ปานนี้
ก็
หามาใหม่ตลอด แม่นหยัง
ตะปูน้อยสิให้น้องเอาออก
ตะปู ตะปู
โดย
อ๋อยันเหยียบบ่
โดย
อืม เพื่ออันพื้นบ่อันอันเป็นด้วนใหญ่ๆนี่เพิ่นตัดมาเฮ็ดพื้นบ่
โดย
โอ้ปีใดบัดนี้สิได้ใช้บัดนี้
ปีนี้
เอาจะมันมีแบบว่าบางเทื่อมีเวียกมีงานเนาะ
โดย
มีเวียกในเฮือนในซานใช่บ่
โดย
มันก็เลยจำเป็นต้องใช้เนาะแบบนี้เนาะ เออใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
พาเอากระได
นี่
กลวกกลวกปะเถาพา
เออ ไม่ติ้วเท่าจักนี่ป้อไม่ติ้วดีพี่น้อง ไม่อันนี้ลุกได้ไหมคักได้ไหมนะ อืม ถ้าบ้านอ้ายนี่ใหญ่ปานนี้นี่เพิ่นเฮ็ดทาน เพิ่นเอาลงเตา
โดย
บ้านเจ้าบ่มีเนาะคนเฮ็ดทานเนาะ
บ่มี
อืมมีแต่ใช้ฟืนกันเนาะ
โดย
แบบเดียวกับใช้ปูนเลยพี่น้องเอ้ย อันเดียวกันเลยเนาะ เออ ขนาดเฮือนขนาดซานเพิ่นก็ถือว่า ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยเนาะอืม คักคักคัก ดินนี่ฮอดไสฮอดไสอันอันน้องล่ะ มันแดนมันอยู่ไส <coughs> ที่ว่า อันที่ว่าที่ว่าดินเจ้าอยู่นี่
ฮอด แต่กกมักเม
แต่กกมังมี
โดยหัดนี้ก็ ฮอด
แล้วก็มา
โหน
กกอัน
มัก มักเงาะ
มังเงาะนะบ่แล้วก็
โดย
ไปฮอดคอกบ่โอ้
โดย
แคบไปดิเนาะพี่น้องดินแล้วเนาะ คับแคบไปดิเออๆๆกะมังแหละพี่น้องจำเป็นแล้วเนาะ <laughs> จั่งใดก็ได้ เอาอย่ามันดอกเนาะ เป็นหยัง คับแคบแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเว้าเรื่องกกมะม่วง พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อ <coughs> ในณตอนนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีปัญหาดอกมันยังบ่ได้ต้นใหญ่เนาะ แต่ในอนาคตน่ะ ถึงมันสิเป็น กกมะม่วงอยู่ดินเพิ่นก็อย่าแต่ว่างามันมาเพราะว่าดินเฮานี่มันก็ต้องได้ตัดออก แต่พุ่นละมันเฮาก็บ่ให้มันใหญ่เนาะแต่ว่า ปีนี้เราไปกินหมากมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเคลียร์กันเองดอกพี่น้องเอ้ยบ่ยากหรอกเนาะเออ จักหน่อยเว้าไปเว้ามาโลด ฮ้ายกันเรื่องกกม่วงญ้อนนะ <laughs> เอ้ ผิดกันญ้อนบ่เอาได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืม โอ้คักเนาะกกมะเงาะเรานี่พี่น้องเอ้ย เป็นหมากลกกระโตนอยู่เนาะ เออจ้าจ้า เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าหลายก็เมื่อย <laughs> คือเป็นเงาๆแต่เป็นจั่งใด
<laughs> บ่ได้เหงา ฟังอา
อืม
ละบ่าว ยาวเว้า
เดี๋ยวคือเป็นเงาๆป่ะจะไปนั่งอยู่เตียงป่ะนั่งล้มกันกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเงาๆงิ้วๆแท้มันคิดฮอดผู้บ่าวบ่ ฮะ ฮอดบ่เจ็บบ่โอ้ยโดย
โดย
<laughs> เห็นแล้ว คิดฮอดบ่เจ็บอยู่นะไอ้น้องเลิมนี่บ่
คิดฮอดทีมงาน
คิดฮอดทีมงาน
โดย
เอ่อทีมงานก็มาหาอยู่ อ้ายก็มาอยู่
มาหาแต่บ่เบิด
มาบ่เบิด
โดย
คิดฮอดบ่เจ็บเป็นพิเศษบ่
คิดฮอดไอ้เจ็บไอ้ตูนไอ้โค
อืม
คิดฮอด
เพิ่นนอนใช่เมื่อคืนนี่
เมื่อเพิ่นเมื่อโดย
เมื่อบ่ อืม นึกว่าเพิ่นนอน สำบายพี่น้องไอ้สองหนุ่มน่ะเพิ่นนอนไสก็ได้เพิ่นเป็นผู้บ่าวเด้เนาะ เจ้ารู้จักกับเรามาแต่โดนแล้วบ่หรือว่าสิรู้จักกันนี่
กับไผ
กับบ่เจ็บนะ
รู้จักกัน แต่ดน
อืม จัก รู้จักกันมาแต่โดนโดนประมาณ จักเดือนฮอดบ่ปี
ฮอดแต่ว่าบ่เคยเว้านำกัน
บ่เคยเว้านำกัน
โดยแต่ได้ยินเขาว่า
อืม
เขาเอิ้น ชื่ออ้ายเจ็บ
เรามาเล่นบ่
บ่
ตอนจังหวัดจักเรานะ
เพิ่น
ตะกี้
น้องเดิมก็ไปเล่นอยู่ทางวายเพิ่นก็ไปเล่นอยู่ทางวายคือกันแต่ว่า
อ
น้องเดิมได้ยิน
ื ม
เขาเว้าชื่อเพิ่น แบบรู้จักเลยแต่บ่เคยเว้านำกัน
อื ม แบบเห็นกันผ่านๆเห็นกันผ่านๆแต่ว่าบ่รู้จักกันเนาะเออแต่บ่เคยถามกัน
โดย โดย
เออบัดทัน สิมาเว้านำกันนี่มาเว้าตอนที่มาพี่เนาะมาสัมภาษณ์ช่วยเหลือพี่เนาะ
โดย
อืมบ่ตูนเด้บ่ตูนเด้
บ่ตูน
บ่จักเลย
บ่รู้
บ่ตูนบ่ฮู้เลยเนาะ
โดย
เอ่อ แต่กับบ่เจ็ดนี่ เคย เห็นหน้ากันอยู่พี่น้องเนาะเวลาไปทงวายพี่น้องเจ้าอยู่พุ่นบ่
โดย
อ๋อจะมีพี่น้องบ่อยู่พุ่นน่ะ
มีนะเอื้อยข้อยไปเอาผัวอยู่
อืม
ทองวาย
อืมเอ้ยแท้ๆนี่บ่
โดย
โอ้ เพิ่นมาบ่ซะเมื่อวานนี่
บ่
อืมเจ้าบ่ได้ฮอดเพิ่นบ่ซะ
บ่
หรือว่าบ่ถูกกันบ่ว่าขอโทษเด้อถูกกันอยู่แต่ว่า
ถูกถูก เพราะว่า
บัดขึ้นบ่จังได๋ติ
บัดขึ้น จึงเอิ้น
บัดขึ้น อืม เอ้าพี่น้องเอ้ย บัดขึ้นเฮือนขึ้นศาลน้องเดิมก็สั่งรุ่นนำกันเด้อ
โดย
เอ่อมันแล้วมันทั่วแหละ ต้อง ต้องฮอดเอ้ยน้องแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม สามคนบ่เอ้ยน้องกันน่ะ
สาม
อ๋อ
แบบ
เอ้ยกกอยู่พุ่นน่ะ
เอื้อยน้องแท้ๆเลยสามคน
เอ้ยกกอยู่พุ่นน่ะเนาะอ๋อ
โดย
แล้วก็มาเจ้า
โดย
น้องเรน
โดย
โอ้ใครเยอะบ่มีน้องน้อยเนาะ
โดย
อืมถ้ามีน้องน้อยซำนี้บ่แฮง <laughs> สิลำบากอีกพี่น้องเนาะ ยังดีแต่ว่าลูกเต้าใหญ่เบิดเอ้ย พี่น้องน้องนุ่งแต่ละคนดูแลเจ้าของได้เบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมอืม ที่ว่าสงกรานต์เจ้าก็ไปพุ่นบ่กินเนี่ย ไปหาเพิ่นบ่
อยู่ทวาย โดย
เออ เออๆๆ อยู่ทงวายพี่น้องเนาะ บัดขึ้นเฮือนขึ้นซานจังว่ากันเนาะจังไปหาฮอดเพิ่นเนาะ
โดย โดย
จักปีเคยจากเพิ่น
อายุเอื้อย บ่ฮู้
ทำบ่อ้ายหรือว่ากลัวแล้วติ
บ่ฮู้คือกัน
บ่อัน ทำสามารถอยู่บ่กลัวบ่
บ่ฮอด
ฮะ
ย้านบ่ฮอดอีก
ยังบ่กลัวซ้ำ
โดย
เอ่อยังอายุน้อยกว่าอ้ายซ้ำ
โดย
โอ้แสดงว่าเพิ่นน่าสิเอาผัวนะซั่นนี่บ่ <laughs> คำใดที่น้องเดิมบ่บ่ตอบนี่คือเจ้าบ่เข้าใจอ้ายเว้าแม่นบ่เออ
โดย คันน่ะบ่าวลี
เออ
น่ะบ่าวอนง เว้าฮู้จักน่ะบ่าวยาวเว้าแบบ บ่ฮู้จักปานใดแบบบ่ได้
อืม มาไวโพดบ่
แบบ บ่เข้าใจปานใดแบบ
<laughs> เออ ต้องต้องคน เชี่ยวชาญเด้พี่น้องเอ้ยฟังเนาะ เออ <coughs> บ่ดีเพิ่นเว้าเสียงดังเนาะ
โดย
อืมเว้าแจ้งเสียงดังพี่น้องเอ้ย เออ แต่ว่าฝนสิตกก็ฮ้อนอ้าวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ อืม เอาซะพี่น้องเอ้ยสมแก่เวลาเนาะกะ เรื่องเงินเรื่องซ่านน้องตอนนี้ก็ ถือว่ามา ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอกดีใจแทนเจ้าหลายๆเด้อ
โดย
ที่ อีก ประมาณสองอาทิตย์เนาะ คิดว่าแล้ว บ่ยาวเนาะ อืม ขึ้นเฮือนขึ้นศาล ประเพณีทางเจ้านี่เป็นเป็นแนวใดล่ะ
บ่ฮู้
เพิ่นเฮ็ดกันได้ใช่ละเก่า
บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้ของผู้ใหญ่
อืมบ่ฮู้เจ้าบ่ได้เคยไปขึ้นบ่ซะ
บ่
บ่เคยเนาะ มีการอ้อมเฮือนอ้อมซานคือกันบ่
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้เลย
โดย
<laughs> บ่จัก ว่าไงบ่จักเลยนะเนาะเออเออ
โดย
<coughs> บัดงานน้องงานแต่งเด้คือกันอยู่บ่
งานแต่งบ่ฮู้
บ่เคยไปอีก
บ่
บ่ว่าสิบ่เคยไปงานแต่งหมู่
ตอน งานแต่งเอื้อย
โอ้ย บักละ เอ้อ เอาจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับเขตน้องเลิมในตอนนี้ก็มีแต่ รอพี่น้องเนาะรอมือแล้วเฮือนซานเจ้านะ
โดย
รอมือแล้วมือทั่วนะแม่น ขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วก็แม่นเฮาไปซอยครอบครัวอื่นไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะกินนี่บ่ดีเพิ่นเอาหยังมาให้
มี มีกับปลากระป๋องข้าว
มีปลากระป๋องเข้าอีกแล้ว
โดย
น่าจะสิเป็นปลากระป๋องเลย ต้มมีพี่น้องเนาะ ใครก็เฮามีแนวกินอยู่ดอกเนาะ
โดย
อืมมีแนวกินใครก็บ่มีแนวกินนี่ดอกพี่น้อง
มีกับปลากระป๋องก็แซ่บสุด
บ่
โดย
มักบ่
มัก
อืม ไปสามีแต่นั้นเลยน้องเด้อ
โดย
เดี๋ยวช่วงแลง ถ้ามันบ่ค่ำก่อนได้สิเข้ามาเยี่ยมมายามเด้อ เนาะ
โดย
อันนี้ถือว่าเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่มเติมน้องเพิ่นพี่น้องกันเนาะ ก็สร้างบ่อยู่ก็สิเงียบๆงอยๆเงาๆอยู่พี่น้องกันเนาะ คำสร้างเพิ่นอยู่พอได้ยินเสียงเพิ่นกบไม้กบตอกแง่แง่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เงียบๆจักหน่อยไปก่อนเด้อ
โดย
ไปป้าก่อนไปป้าก่อน
เดินทางปลอดภัยโชคดีเด้อ
โดย สบายดีเนาะ
โดยสบาย
อ่าจ้ะมามาให้ขอคืนหน่อยไหมนะ <coughs> โอเคอันนี้จะระวังเด้อนี่เด้อระวัง ระวัง ยันต่ำหัวบ่ได้ถึงหัวเจ้าที่ถึงบ่ บ่ถึงหรอกเนาะ เพราะว่ามีแต่ เม็ดเท่าไรเจ้านะ
ร้อยสี่สิบ
บ่ <laughs> บ่เท่
ร้อย ร้อยสี่สิบ
น้อยดินี่เนาะอืม เม็ดสิบห้าบ่อืมอืม แต่ละบ่าวเลยยาวกว่าหมู่เนาะพี่น้องเอ้ย ไปซะในนั้นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ยาวเองก็มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะกะ จักชีว่าหยังกับน้องพี่น้องก็มีแต่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ทั่วไปเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ทางบ่ยาวเองก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณ เบิดกุสุสู่คนและพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตาม และครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาวันนี้ก็ เป็นเงียบๆเงาๆเงาๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าถ้าเบิ่งอื่นเนาะก็คือสิคึกคืนอยู่ เพราะว่าสร้างเพิ่นจะมา เฮ็ดพี่น้องเนาะ เออได้ยินทางว่าลุงว่าจะ ซื้อ หลังคามาเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเจอกันในคลิปหน้าเด้ออ๋อนี่จะเป็น อันนี้จะเป็นเฮือนสร้าง โอ้เฮือนสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนสร้างอัน ที่มาเฮ็ดเฮือนน้องเดิมเดี๋ยวขับไปเยี่ยมไปยามแล้วก่อนนิดนึงเนาะ เฮ็ดหยังกินเนาะ
แกงเห็ด
แกงเฮ็ด
แม่น
แกงเฮ็ดมันได้ใช้นะ
เออมาแต่สวน
โอ้
เอามัน
เฮ็ด เฮ็ดธรรมชาติเลยบ่นะ
แม่นแม่น
โอ้ใช้เจ้าของเฮือนไปใส่ละ
เพิ่นไปเก็บอันนั้นผักคะ
โอ้นอนอยู่นี่เลยบ่นี่นะ
เออเพิ่นหันนอนอยู่นี่
เอานอนนี่คู่มือบ่ หรือว่าเป็นบางมื้อ
คุมือและเพิ่นนอนเผาเป็ดไก่เด้หั่นน่ะ
อืมนอนนอนนี่เลยเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อพี่น้องเลยโอ้ไก่กาแล้วได้พี่น้องเลย ไปตีบ่ไอ้
แม่นมันสอบนี่
โอ้เราเลี้ยงเลี้ยงขายบ่นี่ไปตีนี่นะ หรือว่า
อาบแน่กินแน่
อ๋อ จะมาเลี้ยงตีนะบ่ได้เลี้ยงตีบ่
จังว่าคือสิเรื่องตีแน่แหละ
เลี้ยงเอาไปตีนำบ่
แม่
เออ มีตัวงามๆพี่น้องน้อยจำนี้เพิ่นขายตัวเท่าไหร่
ว่า
คักอยู่นี่พี่น้องเนาะ เฮือนสร้าง คักเด้ บ่ตายก็มีเนี่ย
อืม
อ่าว่าสิมาเยี่ยมมาเล่นนำเราเราบ่อยู่เนาะ เราไปเก็บผักคะบ่
จะนอนแล้วเข้ามา
แต่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาพาที่เขานำกันบ่
เอาเลยอ้ายขอบใจเด้อ
กินแกงเห็ด
หมากยังไงนี่ หมากยัง
นั่นบ่ มายังบ่ลืมเลย
กินไรบ่นี่อ้าย
ได้ได้ได้ ครับมันสุกคันได้หวานเด้
อันนี้ อันนี้ใช้ซุกบ่
แม่น
อืม เพื่อนไอ้แดงพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ยังบ่แล้วเรากันเลยพี่น้อง
ยัง
<laughs> เพื่อนเรากันเลย
เฮ็ดก็บ่มีงบนี่แหละ
เออ
งบประมาณบ่พอราคามันก็บ่เป็นปีนี้แห้งแล้ว
เนาะ ไปรับจ้างเฮ็ดเฮือนเนาะเรากันเลยพอได้มา
แม่น
ต่อเติมงบพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เสาเราก็ผุไปเบิดอะ
หลายปีแล้ว
<laughs> เสาว่าเสาบ่แม่นไม้แก่นเนาะ <laughs> เสามันไม้เนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย ป้าป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปแล้วขอขอบคุณขอบคุณ อยู่ดีมีแฮงเปิดทุกคนพี่น้องเอ้ย สบายดี